ดูเรามาดูมะม่วงครับดูสิเนี่ย โอ้ ดูมะม่วงครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกเนาะ ดูสิดกมากๆเลยนะฮะ นะครับดูดิ นะครับสวนมะม่วง
แล้วก็จะมีสระ1ลูกนะครับภายในที่ดิน31 ไร่1งานของเราเนาะ นะครับจะมีสระนะครับที่ขุดไว้นะครับน้ำอยู่ทั้งปีเลยนะครับ น้ำอยู่ทั้งปีเลย นะครับ ครับวันนี้เรามานะครับดูที่ นะครับที่ดินนะครับอยู่ที่ บ้านคำปลาฝา นะครับ ตำบล ขมิ้นนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ ที่ดินเรานะครับ31 ไร่1งานนะครับโฉนดครุฑแดง นะครับ ที่ดินนะครับก็คือเป็นลักษณะนะครับเป็นสวนมะม่วง นะครับสวนมะม่วงเนี่ยนะครับประมาณสัก 13-14 ไร่ นะครับก็คือปลูก นะครับ เต็มพื้นที่เลยนะครับแล้วก็มีทางเข้าสาธารณะนะครับ ก็คือที่ดินเราเนี่ย นะครับตัดผ่าน นะครับเข้ามานะครับก็คือเป็นทางลูกรังครับนะครับเป็นทางลูกรัง นะครับประมาณสัก5 เมตรได้นะครับประมาณ5 เมตร นะครับที่ดินหน้ากว้างมากๆเลยนะครับประมาณเกือบ นะครับก็คือประมาณ100 เมตร นะครับประมาณ100 เมตร นะครับแล้วก็มีถนนสาธารณะนะครับ ผ่าน นะครับแล้วก็ ดูสิฮะนะครับก็คือมาจากชุมชนนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนนะครับก็คือห่างจากชุมชนประมาณ100 กว่าเมตร นะครับประมาณ100 กว่าเมตรนะครับแล้วก็ ไฟฟ้านะครับก็คือไฟ เกษตรเนี่ยนะครับต่ออีกประมาณ100 เมตรนะครับจะถึงที่ดินของเรา นะครับก็คือข้างหน้านะครับจะเป็นที่ ไร่อ้อยนะครับก็คือเป็นที่ไร่อ้อยไหมฮะ นะครับจะเห็นบ้านเรือน ของคนเนาะนะครับก็คือเขาเริ่มออกมาอยู่แล้วนะครับมาอยู่ตาม ข้างนอกนะครับเพราะว่าในชุมชนมันแออัด นะครับที่ดินหน้ากว้างมากๆนะครับหน้ากว้างมากๆนะครับเราจะเห็นชุมชนนะครับก็คือตรงหน้าเราเนี่ยนะครับก็คือจะมี บ้านคนนะครับหนึ่งหลัง นะครับก็คือรั้วรอบขอบชิดเนาะ นะครับ ทำเลทองเลยนะครับเห็นไหมฮะนะครับตรงข้ามจะมีบ้านคนด้วย นะครับอันนี้คือที่ดินที่เรา นะครับข้างหลังจะเป็นสวนมะม่วงนะฮะเห็นไหมนะครับก่อนที่จะถึง สวนยางพาราเนี่ย นะครับ ตอนนี้นะครับข้างหน้านะครับจะเป็น ไร่อ้อยนะครับประมาณ15 ไร่ นะครับก็คือให้ ให้เช่าเนาะนะครับให้เช่า1ปี นะครับสัญญากันไว้คือ1ปี นะครับ ถ้าใครสนใจก็ นะครับปีหน้าก็จะเป็น ของเจ้าของที่ดิน นะครับ ที่ตรงนี้นะครับก็คืออยู่ที่บ้านคำปาฝาเนาะนะครับก็คือห่างจาก นะครับกาฬสินธุ์เนี่ยประมาณสัก40 กิโลนะครับ แต่ว่าอยู่เป็น ขึ้นอำเภอเมืองเนาะนะครับนี่แหละคือ เราจะเห็นนะครับถนนตัดเข้ามานะครับห่างจากถนนเส้น นะครับกลางนะครับก็คือกลางหมู่บ้านเนี่ย นะครับก็คือหลังโรงเรียน บ้านคำปาฝาเนี่ย นะครับประมาณสักครึ่งกิโลเนาะนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับตรงที่ด้านหลัง นะครับด้านหลังที่ดินเราเนี่ยนะครับจะมีต้นมะม่วงเนาะ นะครับมะม่วงจะมีอยู่สองชนิดด้วยกัน นะครับก็คืออันแรกก็คือ มะม่วงน้ำดอกไม้ นะครับแล้วก็มะม่วง มหาชนกเนาะนะครับก็คือ4ปีนะครับ มะม่วงเราปลูกไว้4ปีแล้วนะครับก็คือออกผลแล้วครับก็คือสามารถเก็บได้ปีนี้เนี่ย นะครับเป็นปีที่2เห็นไหมฮะนะครับลูก นะครับก็คือพร้อมที่จะเก็บแล้วนะครับพร้อมที่จะรับประทานได้แล้ว นะครับแล้วก็ตรง นะครับเรายกร่องขึ้นสูงเนาะนะครับก็คือยกร่อง นะครับมะม่วงนี่มีประมาณสักตอนแรกที่เราปลูกไว้เนี่ยนะครับก็คือ800ต้นเนาะ นะครับแต่ว่านะครับก็คือเผื่อ มันตายมันไม่รอดบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็ตีประมาณ700กว่านะครับที่ยัง รอดอยู่ นะครับสังเกตนะครับก็คือดินดีนะครับก็คือดิน นะครับดินดำน้ำชุ่มเนาะก็คือเป็น สโลแกนของจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่แล้วนะครับก็คือเรายกล่องนะครับก็คือห่างประมาณ4เมตร นะครับก็คือเพื่อที่จะให้รถไถนะครับเพื่อ ที่จะให้รถอีแต๊กรถอีแตนหรือว่ารถยนต์เนี่ยนะครับก็คือสามารถที่จะเข้าร่องสวนได้เนาะ นะครับแล้วก็กันไฟไหม้ด้วย นะครับเห็นไหมว่านะครับมะม่วงเนี่ย นะครับออกดอกออกผลแล้วนะครับมะม่วงของเรา นะครับเราจะเห็นโอ้นะครับที่สวยมากนะครับ นะครับคือรถสามารถเข้าวิ่ง เข้าไปในสวนมะม่วงได้เลยเนาะ นะครับเวลาเราจะตัด หญ้าได้หญ้านะครับหรือว่าเข้ามาเก็บ นะครับมะม่วง นะครับก็คือช่วงนี้ฝนมันตกเนาะนะครับประมาณสัก2 สัปดาห์นะเนี่ยนะครับหญ้าก็ อาจจะเริ่มนะครับเกิดขึ้นนะครับ พวกวัชพืชต่างๆนะครับ คุ้มค่าครับแปลงนี้นะครับแปลงนี้แนะนำเลย นะครับไม่ห่างจากตัวเมืองกาฬสินธุ์นะครับไม่ห่างจากชุมชนด้วย นะครับเห็นไหมฮะนะครับสังเกตว่านะครับตรงกลางเราจะมีร่องเผื่อ ร่องไว้นะครับก็คือนะครับสามารถให้รถวิ่งเข้าไปได้ นะครับเห็นไหมฮะมะม่วงหูนะครับ ลูกแดงก่ำเลย นะครับใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกเห็นไหม นะครับก็คือเต็มต้นเลยนะครับประมาณ700กว่าต้นเนี่ย นะครับ ใครชอบทำเกษตรเนาะนะครับก็คือ เราได้ทำการปลูกไว้ แล้วนะครับก็คือมาเพียงแค่นะครับก็คือมาตัดหญ้าอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับเห็นไหมฮะนะครับลูกอย่างสวยเลย นะครับมหาชนก นะครับแล้วก็น้ำดอกไม้นะครับในสวนของเรา ครับเห็นไหมฮะนะครับที่ดินสวยมากครับ นะครับอยู่ใกล้ชุมชนด้วย เห็นไหมฮะนะครับมะม่วงตกเต็มต้นเลยเนาะ อันนี้แค่4 ปีแรกนะเห็นไหมฮะ นะครับอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ เขียวขจีไปหมดเลย นะครับที่ดินของเรา เห็นไหมฮะโอ้นะครับ เต็มต้นเลยเนาะ นะครับ เห็นไหมฮะนะครับอยู่พื้นดินเลย นะครับ ก็นะครับ เชิญชวนนะครับเชิญชวนนะครับคนที่สนใจเนาะนะครับอาจจะ ซื้อไปนะครับก็คือทำสวนนะครับหรือว่าอาจจะ ทำโคกหนองนาเนาะนะครับตอนนี้กำลัง ได้รับ ความนิยมนะครับก็คือทำโคกหนองนานะครับก็คือ มันจะมีพื้นดินนะครับพื้นที่ที่ว่างเนี่ยประมาณ10 กว่าไร่เนาะภายใน31 ไร่เนี่ยนะครับ ที่ปลูกอ้อยไว้เนี่ย นะครับเราก็สามารถที่จะขุดโคกหนองนาเนาะนะครับก็คือแบ่ง นะครับจัดสรรพื้นที่ดีๆเนี่ยนะครับเรามีสวนมะม่วงเอาไว้แล้วเนี่ย นะครับทำเกษตรได้แล้วนะครับแล้วก็ มีสระน้ำด้วยเนาะ1สระ นะครับ เห็นไหมครับโอ้นะครับสวยมากๆเลยนะครับต้นมะม่วงประมาณ700กว่าต้น นะครับแล้วก็ด้านหน้าที่ดินนะครับด้านหน้าที่ดินที่ผมรีวิวในช่วงแรกเนี่ย นะครับก็คือเราตัดถนนผ่านเข้ามาในที่แล้วเนี่ย นะครับก็ ให้เขาเช่าปลูกอ้อยเนาะนะครับประมาณ15ไร่ นะครับประมาณ15ไร่ นะครับแล้วก็ เราจะเดินไปดูนะครับบริเวณที่มีสระน้ำ นะครับก็คือเราขุดบ่อไว้นะครับขุดบ่อไว้ เลี้ยงปลาเนาะนะครับ ครับอันนี้คือด้านหน้าที่ดินของเราเนาะนะครับขี่มาจาก เส้นหลังโรงเรียนบ้านคำปาฝานะครับประมาณ400เมตรเองฮะ นะครับนิดเดียวนะครับเข้ามานิดเดียวนะครับ ด้านหน้าก็จะมีบ้านคนเห็นไหมฮะนะครับหลังสีเขียวๆเนี่ยนะครับซ้ายมือก็จะมีบ้านคนอีกหลังหนึ่ง นะครับคนก็ เริ่มทยอยที่จะออกมาอยู่นะครับ ตาม หัวไร่ไปนาแล้วนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มัน ความเจริญเนาะนะครับมี นะครับคนเริ่มออกมาเนี่ยนะครับก็ เนี่ยฮะนะครับเราเดินมานะครับบริเวณหน้าแปลงเนี่ยนะครับแล้วก็เดินเข้ามาประมาณสัก200เมตรเนี่ย นะครับเราก็จะเจอสระน้ำนะครับที่เรา ขุดไว้เนาะนะครับที่เราขุดไว้เห็นไหมฮะนะครับน้ำใสมากๆแล้วก็มีปลาไหมฮะ นะครับ ว่ายกันนะครับดุกดิกดุกดิกอยู่ นะครับเราเตรียมพร้อมมาแล้ว นะครับเราก็จะมีพวกมะม่วงมีพวกกล้วย นะครับมีพวก ขี้เหล็กเนาะนะครับมีต้นมะพร้าวพวกเนี้ย นะครับซึ่งปลูกไว้ประมาณสัก2 ปีได้แล้วนะครับประมาณสัก2 ปี นะครับเราวางระบบน้ำไว้อย่างเป็นอย่างดีเนาะกล้วยก็เริ่ม นะครับแตกหน่อได้ผลผลิตนะครับออกเป็นเครือแล้ว นะครับก็ตรงนี้นะครับถ้าเรา วางผังดีๆเนาะนะครับอาจจะสร้างกระท่อมหรือสร้าง นะครับเอาบ้านน็อกดาวน์เข้ามานะครับมาวางไว้ตรงนี้ก็ได้เนาะ นะเห็นไหมฮะนะครับบริเวณ สระน้ำของเรา นะครับ กว้างขวางเนาะนะครับแล้วก็ เราปลูกอ้อยนะครับปลูกอ้อยก็คือให้เช่า นะครับถ้าใครจะมาซื้อก็ นะครับสามารถที่จะเคลียร์ลิงออกไปได้เนาะนะครับเราอาจจะทำเป็นโคกหนองนาเป็นสวนเกษตรผสมผสาน นะครับปลูกต้นไม้พวกพยุงยางนาต้นสักพวกนี้เห็นไหมตรงข้ามก็คือจะเป็นบ้านคนนะฮะ นะครับ ข้างๆที่ดินของเราไม่เปลี่ยวนะครับไม่เปลี่ยวนะครับก็คืออยู่ใกล้ๆชุมชน นะครับ ปลูกพวกเกษตรผสมผสานนะเห็นไหมฮะนะครับมีต้นมะละกอไว้ด้วยประมาณสัก 4-5 ต้นนะครับที่เราปลูกไว้ นะครับใกล้ชุมชนนะครับไม่เปลี่ยวแล้วก็ดินดีนะครับมีสระ นะครับน้ำดีแล้วก็ที่สำคัญน้ำตรงนี้ไม่ท่วมนะครับ น้ำไม่ท่วมเนาะนะครับทำการเกษตรได้ทั้งปี นะครับตรงข้ามข้างหลังก็จะเป็นสวนมะม่วงที่ผมไปรีวิว ในช่วงแรกเห็นไหมฮะเห็นไหมเห็นต้นมะม่วงไหมครับ เห็นไหมฮะนะครับประมาณ10กว่าไร่นะครับ ประมาณ10กว่าไร่ ต้นมะม่วงประมาณ700ต้นเนาะ นะครับ นะครับ นั่นคือบริเวณนะครับแปลงข้างๆของเรา นะครับ ก็ ที่ดินดีฮะนะครับ เราย้อนมาดูนะฮะนะครับ อีกด้านหลังนะครับ ที่เราปลูกมะม่วง เอาไว้4 ปีเนาะนะครับ700กว่าต้นเนี่ย นะครับ แล้วก็นะครับข้างๆนะครับ ที่ดินมันจะ ข้างหลังจะสุดตรงนี้แหละครับเห็นไหมฮะตอนเย็นๆก็จะบรรยากาศประมาณนี้ฮะนะครับน่าอยู่เนาะ นะครับร่มรื่น นะครับร่มรื่นน่าอยู่ นะครับแล้วก็จะมีสระที่ผมไป พาไปเดินชมเมื่อกี้เนี่ย นะครับ สระนะครับเราสามารถที่จะนะครับ ดูดน้ำจากสระนะครับมาทำการเกษตรได้ นะครับน่าอยู่นะครับ เห็นไหมฮะนะครับบริเวณตอน ช่วงที่ผมไปรีวิวก็ประมาณสัก4 โมง 5 โมงเนาะนะครับอากาศ เย็นๆสบาย นะครับ ถ้าใครเข้ามานะครับก็คือจากอำเภอสัสขันธ์เนี่ยนะครับก็คือจะเลี้ยวซ้ายเนาะ นะครับพิกัดเนาะนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับตรงที่ ฮะนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ บ้านค่ายลูกเสือเนาะ นะครับก็คือบ้าน ค่ายลูกเสือเนี่ย นะครับก็คือถนนที่จะตัดไปทาง โคกขม่วงเนาะนะครับก็คือจะลัดไปทางอำเภอสมเด็จ นะครับก็คือเข้ามาจากบ้าน ค่ายลูกเสือเนี่ยนะครับก็คือไปบ้านคำปาฝาประมาณสัก4-5 กิโล นะครับก็จะถึงพิกัดที่ดินที่เรา จะขาย นะครับ ก็ไม่ไกลจากชุมชนนะครับก็คืออยู่บริเวณด้านหลังของ โรงเรียนนี่เองครับ นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ